ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ Roblox ก็มีของฟรีนะครับมาแจกกันอีกแล้วครับ ซึ่งของฟรีคราวนี้เนี่ยอยู่ที่เกมนี้เลยครับ กับเกมอย่าง Twilight Daycare นะครับ ที่ผมแปลกใจคืออีเวนต์คราวเนี้ยครับที่แจกของฟรีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องครับกับสปอนเซอร์ แล้วเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่ไม่ใช่ของสปอนเซอร์ด้วยนะครับ แต่ว่าที่มันมีการแจกของฟรีคราวนี้เนี่ยครับมันมาจากการที่ว่าตัวเกมนี้ครับมีการทำซีรีส์ใหม่ครับมีโชว์ใหม่ ซึ่งไอโชว์ที่เขาเคยประกาศมาเนี่ยก็นู่นครับหลายเดือนก่อนแล้ว และณวันนี้ครับโชว์ที่ว่าครับก็ปรากฏแล้วครับกับที่เกมอย่าง Twilight Daycare นะครับให้คุณนะครับได้ดูก่อนใครนะครับ ใครที่สนใจก็ไปดูกันได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ชัวร์ว่าโชว์เนี่ยเขาฉายนะครับที่ช่องไหนนะครับกับตัวของโชว์ของเกมนี้นะครับ โดยวิธีการทำไอเทมนี้ครับอยู่ที่นี่ครับกิจกรรมหน้าอีเวนต์ตรงนี้นี่ กิจกรรมครับตามหานะน้อง Baby B ซึ่งวิธีการทำคืออย่างแรกครับไปดูโชว์ครับ TD Show Premiere นะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งนี่อยู่นี่จอนี่ครับ กดนะครับ ตรงนี้กด E ไป มันจะพาวาร์ปไปครับที่โรงหนังนะครับ เพื่อไปดูโชว์ครับของ Twilight Daycare นะครับ จากนั้นก็นั่งเก้าอี้ครับ นั่งแล้วก็ดูโชว์ไปนะครับ ผมขอ skip นะครับ เนื่องจากว่าผมกลัวลิขสิทธิ์นะครับ โอเคก็จบแล้วคุณผู้ชมครับ ซึ่งถ้าอยากรู้ว่ามันนานเท่าไหร่เนี่ยก็ดูที่หลอดสีแดงนะครับ คลิปเนี่ยก็ประมาณสักเกือบ10กว่านาทีหรือ20กว่านาทีนะครับ โอเคจบแล้วรอสักครู่หนึ่ง นี่มาแล้ว พอดูจบครับ นี่ Baby B ครับจะโผล่มานะครับ ฉันหิวมาก ฉันอยากไปหาอาหารที่ daycare ซะหน่อย ปึบหายไปแล้ว เนี่ยครับพอทำเสร็จครับจะได้นี่มานะครับ กระเป๋านะครับ สีทองมานะครับ วิธีทำขวดน้ำครับ ต้องทำ quest ต่อไปนะครับ ก็คือตามหาครับ Baby B นะครับภายในเกมนี้นะ โอเค จากนั้นครับก็ออกครับที่ดูหนังไปนะครับ มาตรงนี้กลับที่ daycare ครับ แล้วก็ตามหาครับ Baby B Baby B ครับเขาบอกว่าหิวครับเขาอยู่ที่นี่แต่แถว kitchen ห้องครัวนะครับ มาตรงนี้ นี่ครับ จะเจอกับ Baby B นะครับ แต่ว่าอันนี้ครับเป็น Baby B doll กดเก็บมาครับ อ่านโน้ต55ฉันหลอกนายได้ ฉันกลับไปอยู่ที่ TD Premier again ฉันอยู่ที่ Twilight Daycare Premier เหมือนเดิม Baby B นะครับ โอเค แล้วก็กลับไปที่ Premier เมื่อกี้นะครับ ไปตามหา Baby B ต่อ กดวาร์ปกลับไป นี่ครับ จะเจอกับ Baby B ครับตรงนี้ครับ กดคุยนะครับ นี่จบแล้วนะครับ เท่านี้ครับกับการที่เก็บไอเทมทั้งหมดนะครับ ทั้งกระเป๋า cross bag สีทองนะครับ แล้วก็ขวดน้ำสีทองนะครับนะ ง่ายๆเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม